กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีชื่อว่าบ้านบึงบัว บ้านบึงบัวตั้งอยู่ใกล้ป่าใหญ่ มีเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโต้ง โต้งเป็นเด็กที่ชอบการผจญภัยและรักในการสำรวจ ทุกๆวันหลังจากเลิกเรียน โต้งจะรีบกลับบ้าน เปลี่ยนชุด และก็ออกเดินทางเพื่อเข้าสู่ป่า เพื่อค้นหาสิ่งที่แปลกใหม่อยู่เสมอ โต้งมีคุณย่าที่คอยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับป่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ คุณย่าชอบบอกว่าในป่านั้นมีสัตว์นานาชนิดที่มีจิตใจเหมือนกับมนุษย์ บางครั้งพวกมันก็มีความสุข บางครั้งพวกมันก็มีความเมตตา และบางครั้งพวกมันก็สามารถเป็นมิตรกับผู้คนได้ เวลาที่โต้งได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับป่าที่คุณย่าเล่า โต้งก็มักจะรู้สึกตื่นเต้นและหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้พบเจอกับสิ่งที่ย่าบอก โต้งมักจะถามคุณย่าด้วยความสงสัยว่า คุณย่าครับ สัตว์พวกนั้นมันจะเป็นมิตรกับคนจริงๆเหรอครับ แล้วพวกมันจะช่วยเหลือเราได้ยังไงเหรอครับคุณย่า คุณย่ายิ้มและตอบว่า ผู้ที่มีความเมตตาจะไม่มีวันโดดเดี่ยว เพราะความรักและความดีจะนำพามิตรภาพมาสู่เราเสมอ คำตอบของคุณย่านั้นยิ่งทำให้โต้งอยากออกสำรวจและอยากรู้ว่าสิ่งที่ย่าบอกนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ วันหนึ่งขณะที่โต้งกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า เขาก็ได้ยินเสียงร้องดังมากมาจากข้างในป่าลึก โต้งรู้สึกแปลกใจที่ได้ยินเสียงนั้น และโต้งก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินตามเสียงนั้นไป จนกระทั่งเขาก็ได้พบกับลูกแมวสีส้มตัวเล็กตัวหนึ่งที่ตกลงไปในหลุม ลูกแมวสีส้มตัวเล็กมันพยายามที่จะปีนป่ายขึ้นมาด้วยตัวมันเอง แต่มันก็ปีนขึ้นมาไม่สำเร็จสักที โต้งเลยได้ตัดสินใจหาวิธีเพื่อที่จะช่วยลูกแมวสีส้มตัวเล็กตัวนี้ เขาได้มองไปรอบๆตัวเขา และได้เห็นเถาวัลย์อันหนึ่งที่แข็งแรงมาก พอที่จะสามารถดึงลูกแมวสีส้มตัวเล็กที่ตกลงไปในนั้นขึ้นมาได้ เขาจึงได้จัดการนำเถาวัลย์มามัดรวมกันเป็นบ่วง แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปในหลุม โต้งพยายามอย่างมากเพื่อช่วยเหลือลูกแมวสีส้มตัวเล็กตัวนี้ จนในที่สุดลูกแมวสีส้มตัวเล็กก็สามารถปีนขึ้นมาได้สำเร็จ ลูกแมวสีส้มตัวเล็กก็ได้ร้องเหมียวเหมียวที่แสดงถึงการขอบคุณให้กับโต้ง จากนั้นโต้งเลยพูดกับเจ้าลูกแมวตัวเล็กสีส้มว่า เจ้าไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะ หลังจากที่โต้งได้ช่วยเหลือลูกแมวสีส้มตัวเล็กเรียบร้อยแล้ว โต้งก็ยังคงเดินต่อไปในป่าพร้อมกับลูกแมวสีส้มตัวเล็ก ในขณะที่เขาเดิน เขาก็พบลำธารใสสะอาดที่น้ำไหลเอื่อย โต้งก็ได้นั่งลงและมองน้ำในลำธารที่สะท้อนแสงแดด โต้งรู้สึกถึงความสงบและงดงามของธรรมชาติ เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะพักผ่อนและปล่อยใจให้ตัวเองได้สัมผัสกับเสียงของธรรมชาติที่รายล้อม หลังจากนั้นลูกแมวสีส้มตัวเล็กก็ได้วิ่งจากโต้งไปอย่างรวดเร็ว โต้งรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือสัตว์ตัวน้อย วันต่อมาโต้งก็ยังคงเดินเข้าไปในป่าเหมือนทุกครั้ง แต่คราวนี้เขาได้สังเกตเห็นว่ามีแม่แมวสีส้มยืนอยู่ไม่ไกลมากนัก แมวตัวนั้นมองมาที่โต้งและทำสิ่งที่ไม่คาดฝัน มันค่อยๆเดินเข้ามาหาโต้งแล้วก็ก้มศีรษะลง เหมือนจะขอบคุณที่ได้ช่วยลูกของมันไว้ แล้วแม่แมวสีส้มก็ได้ร้องเหมียว เป็นการสื่อถึงการขอบคุณที่เคยช่วยเหลือลูกของฉันเอาไว้ แล้วโต้งก็ได้ยิ้มและตอบกลับว่า ไม่เป็นไรครับ ผมดีใจที่ได้ช่วย แล้วแม่แมวก็ได้เดินจากไปและหายลับไปในป่า โต้งได้แต่คิดในใจว่าการทำความดีนั้นไม่สูญเปล่าจริงๆ แม้กระทั่งสัตว์ป่ายังรู้จักบุญคุณ ต่อมาในวันหนึ่ง โต้งได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปในป่าลึกกว่าที่เคยไป เขาได้เดินเข้าไปในป่าที่หนาแน่นและไม่คุ้นเคย เสียงนกร้องและเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ใบหญ้าทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น เขาเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบกับต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งก้านยาวมากมาย โต้งก็ได้สังเกตเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่ที่อยู่บนกิ่งไม้สูง ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงนกร้องที่ดังมาก โต้งเลยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและได้เห็นนกเหยี่ยวตัวหนึ่งมันกำลังพยายามที่จะโจมตีรังผึ้ง โต้งรู้สึกไม่สบายใจเพราะเขารู้ว่าถ้ารังผึ้งถูกทำลายไป ผึ้งทั้งหมดจะต้องหาที่อยู่ใหม่ และอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของป่า โต้งได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยเหลือ เขาได้เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ตะโกนเสียงดัง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของนกเหยี่ยว นกเหยี่ยวมันก็หันมามองโต้งและได้บินจากไป รังผึ้งก็ยังคงปลอดภัย โต้งรู้สึกดีใจที่สามารถช่วยเหลือรังผึ้งไว้ได้ แล้วโต้งก็ได้เดินจากไปพร้อมกับความภาคภูมิใจ ที่เขานั้นสามารถช่วยเหลือรังผึ้งไว้ได้ ระหว่างทางกลับบ้าน โต้งได้นั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ในขณะที่โต้งกำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่อยู่นั้น เขาก็ได้พบกับช้างป่าตัวหนึ่งที่เดินเข้ามาใกล้เขา ในตอนแรกโต้งรู้สึกตกใจมาก แต่ช้างตัวนั้นกลับเดินมาอยู่ข้างๆโต้งด้วยความสงบ แล้วช้างก็ใช้งวงของมันเพื่อหยิบผลไม้จากต้นไม้และยื่นให้โต้ง โต้งได้รับผลไม้นั้นด้วยความรู้สึกประหลาดใจและยิ้มแย้มดีใจ โต้งเลยพูดขึ้นมาว่า ขอบคุณมากนะ เจ้าช้าง ช้างตัวนั้นได้ทำเสียงเบาๆ ก่อนจะเดินจากโต้งไป โต้งรู้สึกว่ามิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับสัตว์ป่านั้นเป็นสิ่งที่งดงามและเป็นความทรงจำที่ดี เขาจะไม่มีวันลืม จากวันนั้นโต้งก็ได้กลายเป็นเพื่อนกับสัตว์ในป่า ทุกๆครั้งที่เขาเดินเข้าไปในป่า เขาก็จะพบกับสัตว์ต่างๆ ที่มักจะมาทักทายเขาอย่างเป็นมิตร บางครั้งเขาก็ได้รับของขวัญเล็กๆน้อยๆจากป่า เช่น ผลไม้สุกหวานที่นกตัวเล็กๆนำมามอบให้ หรือดอกไม้ป่าสวยงามที่กระต่ายน้อยนำมาไว้หน้าทางเข้าของป่า โต้งได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือและความมีเมตตานั้นสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับทุกสรรพสิ่งได้ แม้ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ความมีเมตตานั้นสามารถทำให้เกิดมิตรภาพที่งดงามได้อย่างแท้จริง ทั้งนี้โต้งยังได้เรียนรู้เรื่องราวของธรรมชาติและความสำคัญของการอยู่ร่วมกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำความดีและการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่สิ่งที่สูญเปล่า มันสามารถสร้างความผูกพันและความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะกับคนหรือสัตว์ ทุกการกระทำที่มีเมตตาย่อมนำมาซึ่งความสุขและความเข้าใจ เหมือนดังคำสอนของคุณย่าที่เคยได้บอกไว้ว่าผู้ที่มีความเมตตาจะไม่มีวันโดดเดี่ยว เพราะความรักและความดีจะนำพามิตรภาพมาสู่เราเสมอ โต้งจึงเข้าใจว่าความรักและความเมตตาไม่เพียงแต่จะทำให้เขาได้รับมิตรภาพจากสัตว์ป่า แต่ยังทำให้เขารู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากการให้และการแบ่งปัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับนิทานในวันนี้ ถ้าชอบหรืออยากให้ปรับตรงไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะความเห็นของทุกคนจะช่วยให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย